สวัสดีครับ วันนี้ รีบเข้าเรื่องเลย เรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับเอนไซม์ที่เราค้างไว้คราวที่แล้วว่าถ้าขาดเอนไซม์เป็นยังไง แล้ว เราจะแก้ปัญหานั้นยังไง <laughs> โอเค มา เดี๋ยวนะ งั้น สักครู่ให้ เราผมแป๊บเดียว ดูก่อนเสียงใช้ได้ไหม เช็คเสียงเช็คเสียง ชัดเจนนะครับ อ่ะโอเค ชัดเจนโอเค เอาละ งั้นขออนุญาต รอแป๊บเดียว จะรอไม่นานเพราะว่าถ้าเกิดยังไง เริ่มสวัสดีครับเข้ามาแล้วสวัสดีจ้าอ่ะแล้วเราคุยเลยแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว มาเปิดฟังย้อนหลังได้เพราะจะมีทั้งเนื้อหาและมีข้อมูลประชาสัมพันธ์นิดหน่อยครับ อ่ะ ไลฟ์เรื่อง อะไรนะ เอนไซม์ ความสำคัญเอนไซม์และเรื่องเอนไซม์สำคัญอย่างไรต่อ ถ้าขาดจะเป็นยังไง แป๊บเดียวแป๊บเดียวก้มหน้าก้มตาพิมพ์เลยเนี่ย ถ้าขาดจะเป็นอย่างไร ต่อจากครั้งที่แล้ว โอเค ครับ มาคราวที่แล้วถึงอย่างนี้ ถึงว่า ขออนุญาตเปิดโพย คราวที่แล้วถึงประมาณว่า ถึงแหล่งผลิตไปแล้วอะ ว่า ทำไมต้องการ แล้วถ้าพูดถึงว่าเอนไซม์เป็นเหมือนกับอุปกรณ์ช่วยชีวิตจากธรรมชาติอย่างหนึ่งเลย แล้วพูดถึงทำไมเราต้องการเอนไซม์ทวนนิดนึงแล้วกัน เขาบอกว่าเพราะเอนไซม์ถูกทำลายได้ง่ายครับ เราจึงจำเป็นที่ต้องเสริมเข้าไปให้แก่ร่างกายเนื่องจากถ้าเรารับประทานอาหารที่ผ่านการปรุงสุกพอถ้าอุณหภูมิเกิน สี่สิบห้าองศาเอนไซม์จะตายครับ ผ่านการแปรรูปในรูปแบบต่างๆเอนไซม์จะถูกทำลายด้วยความร้อนครับเช่นต้มอุ่นไมโครเวฟหุง หรือแรงดันสูงอะไรเหล่านี้ที่เกิน สี่สิบห้าองศาสูญเสียความเป็นเอนไซม์ไป มันถูกทำลายง่าย แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายจะถูกนำไปใช้ซึ่งถ้าหากว่าร่างกายอ่อนเพลียเครียด ร้อนจัดเย็นจัดพวกนี้เอนไซม์ก็ ถูกทำลายก็ไม่มีแล้ว ทีนี้ แล้วผมก็พูดไปถึงว่าแล้วเอนไซม์มันคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตจากธรรมชาติยังไงก็คือบอกว่าเอนไซม์มันมีความเปราะบางใช่ไหม สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอะทั้งพืชทั้งสัตว์ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยครับเอนไซม์ก็คือโมเลกุลของโปรตีนที่มันมีพลังงานสูงซึ่ง เราจะผลิตขึ้นเองก็ได้หรือเรารับจากอาหารก็ได้ทีนี้มันมีปัญหาว่าเอนไซม์ไม่เพียงพอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพออายุมากขึ้นการผลิตของ ประสิทธิภาพในการผลิตของเอนไซม์ในร่างกายเราเนี่ยจะลดลงเอนไซม์ในอาหารถูกทำลายไปส่วนมากจากการปรุงอาหารที่บอกไปใช่ไหมครับจากความร้อนทีนี้ถ้าเราไม่ใช่เด็กคือเด็กเนี่ยจะได้เอนไซม์จากนมแม่ถ้าไม่ใช่เด็ก หรือไม่ใช่คนที่บอกว่าสามารถกินอาหารดิบๆได้เลยโดยไม่ต้องปรุงเนี่ย ร่างกายก็จะได้เอนไซม์ไม่พอครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะร่างกายต้องการกรดอะมิโนที่สมดุลอย่างสม่ำเสมอเพื่อทดแทน การสูญเสียเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการเผาผลาญถ้ากระบวนการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ ปริมาณกรดอะมิโนที่ร่างกายจะได้รับก็จะลดลงครับทำให้ร่างกายไม่สามารถทดแทนเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการเผาผลาญได้เพียงพอ นี่ไง สวัสดีครับพี่พี่สบายดีกันไหมสบายดีกันจ้าขนมปังวีแกนอร่อยมากแม่จ๋า แม่น้ำใจดี อืมไม่ได้เจอคุยกันนานเลยมาช่วยกันดันไลฟ์ thank you thank you พี่อ้อส่งเสียงมาเพราะดูพี่ชุนเทียนอืม ทีนี้หน้าที่สำคัญของเอนไซม์คราวที่แล้วที่เราพูดถึงว่าย่อยสลายอาหารให้มันให้โมเลกุลมันเล็กลงครับเพื่อมันจะได้ดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้ง่ายครับ ทีนี้พอ เอนไซม์สำหรับการย่อยจะถูกดึงมาอ๋อถ้าเรารับประทานอาหารปุ๊บ เอนไซม์สำหรับการก็คือจะมาเพื่อย่อยอาหารนั้น แต่ว่าถ้าเอนไซม์เหล่านี้ไม่เพียงพอ มันก็จะต้องเอาเอนไซม์ที่ทำหน้าที่อื่นก็คือ เราพูดถึงคราวที่แล้วว่ามีเอนไซม์เผาผลาญก็ดึงเอนไซม์เผาผลาญมาใช้ครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีการเสริมเข้าไปมันก็ไม่พอมันก็ขาดเนี่ยก็จะเห็นว่า ย่อยก็ไม่พอเผาผลาญให้ร่างกายก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องเติมเข้าไปครับ เติมยังไงก็คือเติมจาก การกินอาหารเข้าไป แล้วเอนไซม์ที่ดีที่สุดคือเอนไซม์จากจุลินทรีย์แล้วมาจากไหนก็คืออาหารหมักดองอนามัยนั่นเองครับเขาถึงบอกมาว่าเอนไซม์มันมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางธรรมชาติเพราะว่ามันมีส่วนสำคัญในการที่จะ ช่วยให้ ระบบเผาผลาญระบบการย่อยในร่างกายเป็นไปอย่างสมบูรณ์ อ่ะนี่นะ แล้วจะไปเร็วๆแล้วกันอันนี้ก็จะมียกตัวอย่างจากบทความจากนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับที่ได้รางวัล เอ่อ รางวัลเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์อะไรก็พูดความสำคัญของเอนไซม์คือเป็นความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์หากันมานานแล้ว แล้วเขาบอกว่า อันนี้เขาบอกว่าเอนไซม์ในร่างกายเปรียบเสมือนกับสมุดบัญชีเงินฝากครับ ดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ดโฮเวลเนี่ยนักวิจัย ระดับหัวกะทิเลย ศึกษาเรื่องการเอนไซม์เรื่องเกี่ยวกับเอนไซม์ในอาหาร กับสุขภาพมาตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดสาม คิดดูดินานแค่ไหนแล้วอะ แล้วหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด คือคือบทความนี้อาจารย์เขาก็แปลมานานแล้วคือเท่ากับว่ากำลังจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันมีการศึกษามานานแต่มันยังมาเพิ่งมาแพร่หลายแล้วเราก็ได้ยินกันเยอะๆก็เรื่องของ probiotics เรื่องของ จุลินทรีย์ดีต่างๆหลังๆนี่แหละ เขาใช้เขาพูดถึงเรื่องโภชนาการของเอนไซม์ครับในหนังสือแนะนำว่า เอนไซม์ก็เหมือนสมุดบัญชี สะสมเอนไซม์เหมือนสมุดบัญชีออมทรัพย์ของเราอะครับ บัญชีออมทรัพย์เบิกใช้ไปก็หมดเอนไซม์เอาไปใช้ถึงแม้มันจะมีจำนวนหลายร้อยล้านเซลล์เนี่ย มันก็จะคือเพื่อทำให้เอนไซม์สมดุลเนี่ยถ้ามันถูกเอาไปใช้ แล้วไม่เพียงพอมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ไม่ได้แล้วมันต้อง รับจากแหล่งภายนอกอย่างเดียว แล้วมีอะไรอีกล่ะ แล้วบอกว่าถ้าเกิดเจอกับไวรัสเกินไปเครียดเจอกับไวรัส คือพูดง่ายเชื้อเจอเชื้อไม่ดีหรือเครียดหรืออยู่ในอากาศที่ไม่บริสุทธิ์โมโหอะไรพวกนี้ สวัสดีครับก็จะเอนไซม์ก็จะขาด อ่ะวิธีการแก้คือยังไง บัญชีออมทรัพย์ถูกถอนไปใช้หมดแก้ก็คือฝาก อันนี้เหมือนกันเราฝากเอนไซม์กลับเข้าไปในบัญชียังไง
Background เรา
วิธีการฝาก
รกมากเลย ขอเอียงหน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออ่ะ
เอียง
โอเค วิธีการฝากก็คือ เพิ่มเอนไซม์จากอาหารครับก็คือกินเข้าไปนั่นแหละ เอนไซม์ที่ดีที่สุดคือเอนไซม์จากจุลินทรีย์ มาจากไหนก็มาจากอาหารหมักดองอนามัยครับ เช่นง่ายๆก็คือนมเปรี้ยว ยีสต์ แต่บอกว่าในการเติมเอนไซม์พวกนี้จะต้องเติมเป็นเอนไซม์ที่เป็นได้ประโยชน์จริงๆนะไม่ใช่เอนไซม์แบบทางอ้อมคือเอนไซม์ทางอ้อมคือเอนไซม์เอนไซม์ที่เขาใช้
อืม
หมักเบียร์เอนไซม์ที่คือยีสต์ทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้เพราะว่าอะไรอย่างมันผ่านความร้อนแล้วมันก็สูญเสียความเป็นเอนไซม์ไปหมดแล้ว เราจะต้องเติม ที่ active active อย่างเช่น อย่างของที่เรามีก็คือเอนไซม์สด เอนไซม์สดข้าวก่ำเอนไซม์สดแหนมเอนไซม์สดกิมจิหรือบางคนไปกินผักดองอะไรต่างๆเนี่ยได้หมด ให้มันยัง active อยู่ครับ เทมเป้อย่างเงี้ย
เทมเป้
เทมเป้ที่
เทมเป้สดนะคะ
เทมเป้สดก็คือถั่วที่ต้มสุกแล้วคลุกเชื้อแล้วก็ได้มาเป็นขาวๆอะเชื้อลาลาดีขาวๆเกาะขึ้นมาแล้วอะอย่างเงี้ยเนี่ยจับมาร้อนๆเงี้ยอันนี้คือเทมเป้ถั่วลูกไก่
อันนี้ยังไม่ครบเวลามันก็เลยยังร้อน
อันนี้อันนี้มันเริ่มเริ่มเริ่มเกาะดีขึ้นแล้วแต่มันจะฟูขาวกว่านี้อีกอันนี้อยู่ระหว่างการบ่ม
ใช่แล้วพรุ่งนี้ส่ง
อย่างเงี้ย ที่ยังไม่ได้ไปปรุงต่อครับเรียกเอนไซม์สดแต่จริงๆมันคือสุกแล้วนะถั่วมันต้มสุกมาแล้วพวกเนี้ยก็เสริมจุลินทรีย์ดีเข้าไปแบบวิธีนี้อ่ะเมื่อกี้
แต่บางคนที่ไม่ ไม่เคยกินเอนไซม์สดเลยก็ต้อง เริ่มแต่น้อยนะคะ
อ่ะใช่ ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเพิ่งเริ่มกินครั้งใหม่ๆอยากจะลองกินเนี่ยค่อยๆกินทีละน้อยครับ เพราะว่าการเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปการเสริมเอนไซม์พวกนี้เข้าไปอ่ะมันจะทำให้ร่างกายคือระบบขบวนการระบบย่อยอ่ะมันเริ่มมีการย่อย ย่อยแล้วมันก็จะเคลียร์ออกทางถ่ายออกนั่นเอง ถ้าเกิดกินมากเกินไปอ่ะมันก็จะเคลียร์ออกเร็วมากมันคงจะตกใจได้จริงๆค่อยๆทีละน้อยดูความเหมาะสมที่ร่างกายใครแต่ละคนแต่ละคนจะรับได้ไม่เหมือนกันสังเกต
ไม่พูดถึงเราจะมีเราจะมีจุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนาะแล้วพอ
จุลินทรีย์เจ้าถิ่นก็คือที่อยู่ในร่างกายเราในลำไส้เรา
ลำไส้แต่ทีนี้เราเติมเติมตัวใหม่เข้าไปอ่ะมันเขาอาจจะทะเลาะกันเล็กน้อย เมื่อไปเจอกัน
อ่า
มันก็เลยจะต้องเติมทีละน้อยดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า
อืม ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราขาดอะไร เราควรเติมอะไร วิธีการก็คือกินเข้าไปนั่นแหละ แล้วก็คอยสังเกต ถ้า
ถ้ากินแล้วเหมาะสม
เขาเรียก ถ้าถ้ามันพอดีอ่ะ มันก็จะ
สบายตัว
อ่าย่อยดี
ใช
ไม่แน่นท้องท้องอืดท้องแน่นหาย
่
มันก็จะดีขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เหมือนวันนั้นที่อ้อบอกว่าป้าไง ที่ลูกค้าบอกว่าซื้อเอ็นข้าวกล่ำไปกินแล้วลำไส้เขาดีขึ้นอ่ะเขาก็เลยหยุดกิน
อ่า อ่า
ไปพักหนึ่งแล้วลำไส้เขาก็
อืม คือ
ระบบย่อยเขาก็ปวนแปรปรวนอีกรวนเล
คือพอพอเราดีขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องใครอะผมมีบางทีผมก็เผลอก็ลืมไงเพราะว่าบางทีมันใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วเราลืมได้แต่ว่ามันสิ่งเหล่านี้มันคือการกินเติมเข้าไปเพราะมันมันเป็นกระบวนการที่มันต้องใช้อยู่กับชีวิตเราตลอดเวลาดังนั้นมันเลยต้องกินตลอดเผลอลืมก็ไม่เป็นไรก็กลับมากินแต่จะ
ตอนนี้เขาก็เลย เป็นลูกค้าประจำเลย
ใช่แต่จะชี้ให้เห็นอ้อกำลังจะชี้เห็นว่ามันต้องต่อเนื่องนั่นเองต้องกินอยู่เรื่อยๆเผลอหยุดไปเดี๋ยวมันก็จะถ้าเกิดสังเกตเอ๊ะมันไม่ย่อยหรือมันแน่นอีกเราก็กลับมากินก็ไม่มีปัญหาแต่กินไปเรื่อยๆมันก็จะชินนะแล้วมันก็จะไม่ลืมแล้วอ่ะทีนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันว่าความสำคัญของเอนไซม์ระดับเซลล์คือเขาบอกในร่างกายเรามีเซลล์ประมาณอย่างน้อยร้อยล้านเซลล์กำลังทำงานเอนไซม์ในร่างกายเรามีเซลล์จำนวนอย่างน้อยร้อยล้านเซลล์กำลังทำงานอยู่นักวิทยาศาสตร์พบว่าเอนไซม์อย่างน้อย สองพันแปดร้อย ชนิดมีเอนไซม์ในร่างกายทั้งหมด สามพัน ชนิดการสร้างเซลล์หนึ่งเซลล์ต้องใช้เอนไซม์อย่างน้อย หนึ่งพันสามร้อย ชนิดนะเอนไซม์เป็นกลุ่มโปรตีนล้วนๆทำทำงานเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการรวมโมเลกุลต่างๆเนื่องจากในเซลล์หนึ่งหนึ่งมีสารเคมีต่างกันถึงหนึ่งแสนชนิดสารพันธุกรรมสามารถทำให้ทำงานด้วยเอนไซม์ดังกล่าวโอ้โหก็คือกำลังจะบอกว่าเอนไซม์เนี่ยมันทำงานหลากหลายเยอะแยะมากมันมีหลายอย่างมากคืออย่างอาหารเนี่ยที่เราร่างกายต้องการเนี่ยอาหารต่างๆเนี่ยสี่สิบห้าชนิดเนี่ยร่างกายแร่ธาตุต่างๆประมาณสิบเก้าชนิดวิตามินสิบสามชนิดกรดอะมิโนเก้าชนิดนี่คืออะมิโนจำเป็นนะโปรตีนหนึ่งชนิดไขมันหนึ่งชนิดน้ำหนึ่งคาร์โบไฮเดรตหนึ่งแล้วแต่เอนไซม์คือ หนึ่งพันสามร้อย ชนิดในการกระบวนการคือในเขาเรียกว่าอะไรส่วนที่ร่างกายต้องการเพื่อใช้ในการสร้างเซลล์อะไรประมาณอย่างนี้ในการทำงานนะนะทำความเข้าใจอันนี้คือเขากำลังจะชี้ให้เห็นว่า มันต้องใช้ปริมาณเยอะมาก แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวคือเวลาเรากินอาหารหมักอนามัยจุลินทรีย์ตัวเล็กๆมันก็ในหนึ่งช้อนที่เราตักกินไปมันเยอะ มันก็เราก็กินเข้าไปเถอะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอยู่แล้วว่าเราต้องกินเท่าไหร่ คือมันก็ไม่รู้ว่าต้องกินประมาณเท่าไหร่ ไปนั่งนับก็คงไม่ไหวเพราะมันเล็กแล้วมันก็เป็นหลักล้านแล้วก็คือ อย่างประมาณการว่าเอนไซม์ข้าวก่ำเราก็หนึ่งช้อนเลยประมาณประมาณนี้แหละครับ แต่กินทุกวันอุ้ยขออภัย เครื่อง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอ้อหยิบให้
เครื่องระบายความร้อนของผมร่วงครับ
กระเด็นกระดอน
อืม จอสั่นไม่ใช่แผ่นดินไหว
<laughs>
เครื่องมันร่วงอ่ะ
ทำไมชอบมันเขาชอบกระเด็นจัง
ไม่รู้สิเมื่อกี้ก็แน่นแล้วนะขยับแล้ว อาจจะต้องหนีบหนีบไปตรงนี้ก่อนครับ
หืม
หนีบหนีบอย่างนี้เลยนะอย่างนี้อ่ะอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อยู่ไหมเนี่ย
อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพอ่ะขอบคุณมากครับ เช่นกันเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพน้องน้ำบอกว่าดูแลสุขภาพ
น้องน้ำเหรอคะ เป็นไงมั่งเนี่ยที่ใต้ฝนตกมโหฬารเลยใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเออวิธีนี้ก็ดีครับอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเรื่องของอะไรมันเข้าหน้าหนาวแต่มันยังมีฝนอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้
ใช่ทางใต้นะยิ่ง
มันยิ่งแบบเออก็ดูแลสุขภาพเขาเรียกว่าอะไรอะกินออกกำลังกายให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะป่วยก็พบแพทย์แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ดูแลร่างกายแข็งแรงได้ดีที่สุดใช่ไหมครับอืมอ่ะเรื่องของเอนไซม์ก็คือประมาณนี้สรุปรวมตั้งแต่คราวที่แล้วถึงคราวนี้เท่าที่ดูอะหลักๆเลย concept อะเขาต้องการชี้ให้เห็นว่าเอนไซม์จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือสายของโปรตีนอย่างหนึ่งแล้วมันโปรตีนมันก็คือกรดอะมิโนบางส่วนสร้างได้แต่วิธีการก็คือเมื่อใช้แล้วมันหมดไอ้ส่วนที่ใช้แล้วเอนไซม์มันโปรตีนพอใช้แล้วหมดร่างกายสร้างมันก็สร้างเป็นพวกเอนไซม์เผาผลาญถ้าเกิดว่าเอนไซม์ช่วยย่อยมันหมดมันก็ต้องดึงเอนไซม์เผาผลาญมาใช้ทำให้ร่างเอนไซม์ไม่เพียงพอก็มีปัญหากับระบบย่อยปัญหากับระบบโดยรวมของร่างกายเพราะเอนไซม์มันต้องไปทำกระบวนการต่างๆในร่างกายเยอะแยะไปหมดถูกไหมดังนั้นเนี่ยวิธีการคือเราต้องทำยังไงเมื่อใช้แล้วหมดไปเหมือนเงินธนาคารหมดก็ต้องฝากเพิ่มเอนไซม์ก็เหมือนกันก็เติมเพิ่มเข้าไปจากอาหารและเอนไซม์ที่ดีที่สุดมาจากไหนก็เอนไซม์ที่ดีที่สุดคือจุลินทรีย์นั่นเองเพราะจุลินทรีย์มีในไหนก็คือมีในอาหารหมักดองอนามัยทั่วไปเพราะในกระบวนการที่จุลินทรีย์อย่างเทมเป้จุลินทรีย์เจ้าลาเราจะไปกินถั่วหรือเอนไซม์ข้าวกำผงหมักเอนไซม์ของอาจารย์อานนท์จากอาจารย์จากอานนท์ไบโอเทคย่อยข้าวย่อยต่างๆย่อยถั่วพวกนี้ผลพวงจากการย่อยตรงนั้นนะครับมันได้เอนไซม์มาด้วยได้วิตามินด้วยได้กรดออกมาด้วยมันก็คือมีส่วนสำคัญกับร่างกายที่เราจะได้ใช้ได้แล้วพอเขาย่อยจากข้างนอกก่อนที่เราไปในร่างกายเราแล้วอ่ะเช่นอย่างถั่วเนี่ยมันถูกย่อยแล้วโมเลกุลมันเล็กลงเวลาเรากินไปบางคนที่กินถั่วแล้วท้องอืดอาการนี้ก็จะลดลงหรือหายไปหรือไม่มีเพราะว่าถั่วมันถูกย่อยแล้วไงเราก็กินแล้วมันก็ย่อยแล้วเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นอาการท้องอืดมันก็ลดลงแล้วอย่าง พอเอนไซม์ช่วยเอนไซม์มีน้อย อาหารต่างๆอย่างคาร์โบไฮเดรตไขมันที่กินอยู่ในระบบย่อยในลำไส้ของเราอ่ะพอมันไม่ถูกย่อยผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเกิดกลายเป็นของเสียมีก๊าซมีอะไรออกมามันก็ทำให้แน่นท้อง การมีจุลินทรีย์ดีการเติมเอนไซม์เข้าไปมันช่วยระบบย่อยทำให้มันเคลียร์ไปปรับสมดุลระบบย่อยปรับสมดุลลำไส้ร่างกายก็จะมี การทำงานต่างๆที่ดีขึ้นเพราะมันก็มีผลพวงถึงระบบประสาทเขาถึงบอกว่า ลำไส้เป็นเหมือนสมองที่สองของร่างกายก็เพราะประมาณนี้ครับเพราะว่าปรับสมดุลระบบย่อยแล้วอ่ะมันก็จะทำให้ เอ่อเรียกว่าระบบ ภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายเป็นปกติด้วยนี่คือความสำคัญก็คือบอกว่า คือที่ผ่านมาเราบอกว่ากินเอนไซม์สดนู่นนี่นั่นคนก็บอกว่ากินสิช่วยเรื่องย่อยมันไม่ใช่แค่เรื่องย่อยอย่างเดียวเรื่องย่อยมันได้แน่ๆแล้วแต่มากกว่านั้นเนี่ยเรื่องของระบบโดยรวมของร่างกายมันจะได้ด้วยไงเราก็ต้องเติมแล้วพอเขาบอกว่า เติมจากไหนเติมจากอาหาร วิธีการคือมันก็ต้องกินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังต้องบริโภคยังต้องกินเราก็ต้องเติมเจ้าเอนไซม์เนี่ย พยายามกินกระจายให้หลากหลายหรือแต่ถ้าก็บอกว่าเอ้าแล้วที่เขามีเป็นแบบซองๆ ก็ได้ไม่มีปัญหาบางทีเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันหรือไปเที่ยว ต่างประเทศแล้วจะต้องเอ่อเราไม่อยากจะขาดแต่เราไม่สะดวกกับการที่ต้องไปกินอาหารหมักอนามัยตอนไปเที่ยวเราจะเอาแบบซองไปเพื่อให้มันกินง่ายอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า สลับกันไปมันก็เหมือนกับสลับกันไงมันก็จะไม่ต้องกินอะไรอย่างเดิมที่ซ้ำๆย้ำครับขนาดอาหารหมักอนามัยเองยังต้องกินหลากหลายหลายอย่างเลยเพื่อให้มันได้หลายๆอย่างเพราะร่างกายมันต้องการ องค์รวมอ่ะอืมทำให้มันสมดุลเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่ะ เรื่องของเอนไซม์ ก็ ทีนี้มีพี่ท่านหนึ่งก็ถามมาว่าแล้ว อยากได้โปรตีนจากพืช อ่ะไม่เป็นไรแล้วรู้แล้วเพราะว่าเอนไซม์ มันจะสูญเสียความเป็นเอนไซม์เมื่อเราปรุงสุกหรือมันโดนอุณหภูมิเกิน สี่สิบห้า องศา แล้วอยากได้กินโปรตีนจากพืชแล้วตอนไปเที่ยวอยากพกไปกินด้วยเช่นเทมเป้อย่างเงี้ย เทมเป้สดพกไปไม่สะดวกเพราะว่า อากาศอุณหภูมิได้มันย่อยต่อใช่ไหมครับเราก็เลยพี่ว่างั้นอยากได้เป็นเทมเป้อบ อ้อว่าถ้าเพื่อให้เก็บได้นานขึ้นเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องต้องมีจุลินทรีย์ดีเหลือเลยเนี่ย เอาเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรไปนึ่งก่อน เอาเทมเป้สดที่เพิ่งทำเสร็จเนี่ยสไลด์เสร็จเนี่ยไปนึ่ง นึ่งเสร็จปุ๊บค่อยไปอบ นึ่งเนี่ยมันเป็นการมันทำให้มันมีความชื้นเข้าไปใช่ไหมแต่ว่า ความร้อนทำให้จุลินทรีย์ดีเนี่ย มัน ตายไปแล้ว ทำให้เอนไซม์มันตายมันจะได้ไม่ต้อง active ต่อแต่โปรตีนจากถั่วยังได้แล้วเขาถูกย่อยไปแล้วเขานิ่มไปแล้วอันนี้เป็นเทมเป้ถั่วห้าสีแบบแบบนึ่งแล้วอบ ก็เอาอย่างเงี้ย เอาไปกินแกะมาหนึ่งมื้อกิน เนี่ยสองสามสามชิ้นห้าชิ้นนี้ก็กำลังพอดีแล้วถามว่า อย่างเงี้ยเดินทางสามวันห้าวันเนี่ยปลอดภัยไหมโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นเนี่ยเพราะปกติเราจะแนะนำให้แช่ตู้เย็นใช่ไหมอันนี้โอกาสที่ เก็บได้มีมากขึ้นแล้วเพราะว่ามันก็คือมันสุกแล้วแล้วเราอยู่ในถุงสุญญากาศแต่พอแกะเราก็ต้องกินนะเพราะว่าแกะแล้วมันมี จากอากาศเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันเสียแล้วล่ะ ถ้าอยู่ในถุงสุญญากาศเนี้ยเก็บสามวันห้าวันเนี่ยได้แน่ๆแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สนใจก็สั่งมาได้ อันนี้อันนี้คือ ข้ามจากความเป็นจุลินทรีย์มาเป็นโปรตีนจากพืชด้วยคือมันได้ประโยชน์สองต่อเลยนอกจาก เรื่องของจุลินทรีย์ดีแล้วคือเอนไซม์สดแต่อันนี้พอเอามาทำเป็น อบหนึบอบหนึบอบหนึบอย่างนี้แล้วกัน เราก็จะได้เป็น โปรตีนจากพืช เป็นถั่วที่ย่อยง่ายกินแล้วลดการท้องอืดลงไปได้อ่าจะประมาณนี้ เพราะมันถูกย่อยไปแล้วไง ต่อมา อ่ะอันนี้ อันนี้อันนี้ครบแล้วอันนี้ก็จะบอกว่าใครสนใจช่วงนี้ จะมีหยุดหลายวันจะมีไปเที่ยวอยากได้โปรตีนจากพืชไปกิน เพราะเดี๋ยวถ้าเราเดินทางเราก็อาจจะต้องพกอย่างเงี้ยไปกินด้วยใส่ กับข้าวเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่มาม่าใส่ลงไปในราเมงก็ได้นะ ฝากไปถึงร้านโอโตซังใส่ราเมงก็ได้นะครับ <laughs> อืม อ่ะ แล้วช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาล สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนจะหาของฝากของฝากสิ่งหนึ่งที่อ้ออยากจะแนะนำก็คือ มีโพสไปบ้างแล้ว ฟรุตเค้กนั่นเอง นี่เลย เป็นกล่องไซส์นี้ เออมันหนักๆน้ำหนักเท่าไหร่นะจำไม่ได้ไหมจ๊ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัม อย่างหนักอะ
หนึ่งปอนด์
สี่ร้อยห้าสิบกรัมคือแป้งอย่างเดียวตอนที่ยังไม่ได้ตกแต่งผลไม้ใช่ไหม
ไหนคะ
ไอ้ฟรุตเค้กเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่รวมผลไม้
อ่า แป้งอย่างเดียวที่ เขาเรียกว่าอะไรตอนที่อ้ออบขนมออกมา ยังไม่ตกแต่งผลไม้ลงไปอ่ะ เนี่ยก็สี่ร้อยห้าสิบกรัมแล้วมีผลไม้อีกผลไม้เนี่ย ด้วยความที่เอ่อ เราทำแบบคือมันไม่ใช่มันไม่มีแอลกอฮอล์เอออันนี้มันไม่เป็นแอลกอฮอล์เนอะมันไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสูตรเหล้าไม่ได้ใส่เหล้าไม่ได้มีแอลกอฮอล์เป็นฟรุตเค้กผลไม้ ผลไม้นี่ก็บ่มด้วยอ้อเขาใช้คีเฟอร์บ่มอีกแล้ว มันก็เป็นความเป็นจุลินทรีย์ดีอย่างหนึ่งในคีเฟอร์แล้วมันก็
ไม่แต่แอลกอฮอล์เวลามันโดนความร้อนมันก็ระเหยแล้วไหม
อ่าก็เป็นไปได้แต่มันจะมีกลิ่นไงแต่นี้มันไม่ต้องมีกลิ่นแอลกอฮอล์มันหอมหอมผลไม้หอมเนยอะไรอย่างเงี้ยครับมีทั้งสูตรแบบเนยสูตรแบบแป้งเนยธรรมดาแล้วก็สูตรแบบไร้แป้งนะครับสั่งได้ เอ่อหนึ่ง loaf ธรรมดาคือสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
หนึ่ง loaf ธรรมดาสามร้อยห้าสิบบาท
ไร้แป้งสี่ร้อย
สูตร สูตรไร้แป้งสี่ร้อยมันกระบวนการมันเพิ่มเติมขึ้นมาอีก อ่า ผลไม้ก็บ่มด้วยคีเฟอร์ใช่ไหมป๊าป๊าอ่าผลไม้บ่มด้วยคีเฟอร์ก็ ขอมีเป็นแบบ อ้อโฮมเมดเอนไซม์สดและขนมปังก็ต้องบ่มแบบเอนไซม์สดนิดนึงแล้วกัน <laughs> คือเอาคีเฟอร์บ่ม ไง มันก็จะย่อย สารอาหารย่อยไอ้ตัวนี้ออกมาประมาณนึงนะตอนที่บ่ม ผลไม้ตัวผลไม้พอตัดออกมาแล้วนี่ผมผมตลัดเสร็จไซส์นี้ผมก็ไซส์สไลด์ลงมาให้ดู อย่างนี้เลยแต่แนว เนี่ย ก็คือจะมีเนื้อผลไม้อยู่ข้างในไม่ใช่อยู่แต่ข้างบนนะเพราะว่าไฮไลท์ของฟรุตเค้กก็คือ มันจะต้องมีผลไม้อบแห้งผลไม้เนี่ยสตรอเบอรี่ ผิวส้มนู่นนี่นั่นอะไรของอ้อเขาอะอยู่ในเนี้ยเต็มเต็ม อร่อยมากแน่นๆแล้วก็มีผลไม้ ตกแต่งอยู่ข้างบนผลไม้ อ่าอบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลไม้เชื่อมเนี่ยอยู่ข้างบน เนื้อเนื้อแป้งเนี่ยไม่ค่อยได้หวานหรอกแต่มันหวานไอเนี่ยผลไม้ต่างๆเนี่ยครับแต่มันอร่อยเป็นของฝากเหมาะมาก
ฉ่ำมากขอบอก
ฉ่ำสวยงามเนี่ยแน่น
ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะจ๊ะ
ทีนี้ตอนแรกอ่ะคุยกันว่าอันเนี้ยจะทำแล้วก็คิดว่าจะต้องส่งลูกค้าเลยใช่ไหมจะไม่ได้ตัดผมก็เลยบอกอ้อแป้งส่วนเกินของสูตรอ่ะทำทำใส่กล่องพลาสติกให้ดูนิดนึงได้ไหมเพราะอยากจะหั่นออกมาให้ดูว่าเนี่ย มีผลไม้เห็นไหมผลไม้อบแห้งเต็มเต็มอยู่ในนี้เนื้อแน่นมาก เอาอะไรมากำไร ก็เอาพออยู่ได้นี่แหละแล้วก็ ให้เราได้กินของที่อร่อยมีคุณภาพ ผมเองอ้อเองที่บ้านอยากกินของอร่อยมีคุณภาพ เหมือนกันคนอื่นก็ต้องอยากกินของอร่อยมีคุณภาพเราก็ทำเนี้ยถึงเป็นสโลแกนจากครัวบ้านเราสู่โต๊ะอาหารบ้านคุณไง เนี่ยเนื้อแน่นๆอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ หอม อยากเห็นไหมล่ะ ประมาณเนี้ย เนี่ยแน่นปั๊บโอ้โหเป็นไงล่ะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้โชว์ให้ดูว่าสไลด์ออกมาก็ได้ชิ้นประมาณนี้แหละครับ น้ำหนักคนคนมีคนถามไง สามร้อยไอ้สี่ร้อยห้าสิบกรัมหนักประมาณไซส์ประมาณไหนก็แค่นี้ หั่นออกมาก็ประมาณอย่างนี้ เป็นของฝากเหมาะมากช่วงเทศกาล อือฮึสั่งกันเถอะ สั่งมาเลยทักมาเลย เป็น pre-order นะสั่งล่วงหน้าอยากได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราก็นัดส่งกัน ก็จะประมาณนี้ วันนี้มาช้าก็เลยไม่อยากไม่ไม่ไม่คุยนานดีกว่านานเกินไป เอ่อจะมีฝากอะไรอีกไหมอ๋อจะมีฝากอะไรอีกไหม ฝากเรื่องเทมเป้อบหนึบเนาะ ว่าถ้าใครช่วงนี้จะเดินทางก็คือเรา นึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาอบ อืม ก็จะอยู่นอกตู้เย็นได้หลายวันแล้วก็จะมีฝากฝากแนะนำฟรุตเค้กอันนี้ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาทุกครั้งก็มีคนสนใจ แล้ว มันก็อร่อยจริงๆผมชอบมากอันนี้เนื้อแน่นจริงๆร้านดังมีเป็นสไลด์เป็นชิ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มีอย่างเงี้ยฟุตอยู่ข้างในแต่ว่าของเรานอกจากมีอยู่ข้างในแล้วเราก็วางข้างนอกด้วย อยากกินแล้วอ่ะเดี๋ยวเอ็นไลน์แล้วเดี๋ยวไปกินขนมดีกว่า โอเค งั้นเท่านี้ประมาณนี้แล้วกันครับ มีอะไรอีกไหมยี่สิบห้านาที
สิบห้านาทีอ๋อยี่สิบห้านาทีแล้วเหรอ
อืมขออภัย
เร็วจัง
โอ้ย ขอโทษครับ โอ้ย รักษาสุขภาพกันด้วย <laughs> อากาศเปลี่ยน เอาจริงเนี่ยอุณหภูมิเริ่มลดลงเนี่ยสังเกตนะ ตอนเช้าอะตอนส่งไปส่งลูกอะอ๋อ
จริง
ตอนเช้าอะรู้สึกแล้วเย็นๆ เมื่อวานประชุมผู้ปกครองนะ ก็รู้สึกเลยว่าเย็น
มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ดูพี่เทียนมาทำนู่นนี่นั่น
ใช่เอาข้าวพี่เทนกิน ก็ อย่างที่คุยกันเนาะเราก็อยากให้ทุกคนได้เติมเอนไซม์
อืม
จะแบบจากแหล่งไหนก็ได้ตามที่ทุกคนจะหาได้จะทำเองก็ได้จะซื้อจะอะไรก็ได้แล้วแต่หรือถ้าทำไม่ได้อยากจะอุดหนุนอ้อก็
อืม ยินดีมาก
ยินดีมาก <laughs> ก็สามารถจะสอบถามเข้ามาได้ตลอดเพราะว่าเราก็มีทำตลอดต่อเนื่องแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรสดใหม่
อ่า แล้วก็ถ้าทักมาแล้ว ถ้าเป็นจังหวะที่ไม่ได้ติดอะไรพอดีตอบเร็วก็ ก็ ก็จะตอบ ตอบให้เร็วที่สุด แต่ถ้าเกิดมีอ่านช้าหรืออะไรขออภัยล่วงหน้า
ใช่
เพราะบางที
ใช่บางทีทำขนมอยู่เราไป
ดูลูกดูนี่นั่นทำอะไรเงี้ยเออ หรือบางทีผมก็ไม่อยู่ผมไปข้างนอกเอ่ออ้อก็ทำหลายอย่างเนี่ย
โรงเรียนลูกอะไรเงี้ยอืมใช่ อุ้ย
ก็หรือบางทีพาพี่เทียนไป
ลืมเลยลืมขนมปังไปแล้วเนี่ย
ที่ เอ่อโรงเรียนของพี่เทียนเขา
โรงเรียน พาไปเรียนไปโรงเรียน
ก็จะ ทำให้ตอบช้าต้องขออภัยกันล่วงหน้าก่อน
ใช่
อ่ะ งั้นประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราโพสต์ข้อมูลบางอย่างไว้บนเว็บเนาะ ทำเป็นเว็บไซต์ที่
ที่หน้าเพจอ๋อเว็บ
ที่ หน้าเพจก็ไปไล่หาดู แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเยอะหาไม่เจอเพราะเราก็จะโพสต์ ขนมโพสต์นู่นนี่นั่นด้วยความที่เป็นโซเชียลมีเดียมันต้องมีคอนเทนต์โพสต์เรื่อยๆครับ
ใช
ถ้าไม่โพสต์เรื่อยๆ
่
มันก็จะกลายเป็นเพจเราไม่เคลื่อนไหวก็ไม่ได้อีก
เดี๋ยวเราจะโดน
เขาจะได้ยินไหมเนี่ยไปว่า
อะไร
ดังนั้นเราก็คือมี
พี่มาร์ค
มีข้อมูลไปอยู่บนเว็บบนเว็บเราก็จะไม่ได้แบบข้อมูลเยอะซะทุกอย่างมีข้อมูลที่ สำคัญสำคัญและน่าสนใจ
อืม
เอาไว้ แต่ทีนี้มันเป็นเว็บที่ทำไว้บน
ไม่เป็นไร
บริษัทเราอะเนอะ
อืม
เราก็
ก็แวะไปดูได้
มันใส่ลงไปใน
ได้เฟซบุ๊กเขาไม่ว่า
ต้องใส่ลิงก์ไหม ต้องต้องทำยังไงอะ
ต้องต้องใส่ลิงก์ค่ะไม่อยากอ่าน
คือถ้าไปมันต้องไปที่ ซี ที เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เข้าไป ซี ที เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็จะเจอ เจอไอ้นี่เลยครับ เจอข้อมูลเลยอ่ะ โอ้ย จานเมื่อกี้ขออภัยจริงๆ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราย่างบอกผัดกะเพรา นะ เอา เดี๋ยวนะครับ ผมจะบอกว่า อย่างนี้ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เค ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็จะได้ข้อมูล ประมาณนี้ครับ พอพิมพ์เข้าไปแล้ว พอพิมพ์ พิมพ์ ซี ที เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วเข้ามาก็จะเจอหน้าเพจ อย่างนี้ เจอหน้าเพจ ข้อมูลก็จะอยู่กดเมนูตรงนี้ เราก็จะมี ข้อมูลประชาสัมพันธ์เนี่ยแหละ ที่เข้าไปอ่านได้ ก็จะบอกที่มาที่ไปของร้าน แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ ข้อมูลเผยแพร่ แล้วก็ไปอ่านข้อมูลเรื่องเอนไซม์เนี่ยที่เราเอามาเนี่ย อันนี้ก็เป็นความกรุณาของอาจารย์อานนท์นะครับ อาจารย์ทำเผยแพร่ ก็ขออนุญาตมาเผยแพร่ต่อนะครับ อืม เพราะว่าผมว่ามันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ แล้วก็มีอันนี้เป็นลิงก์ไปที่ YouTube ที่เคยถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเห็ดเป็นยาเรื่องเอนไซม์เงี้ยพวกนี้ไว้ครับ แล้วก็ มีข้อมูลเรื่อง อ่าอันนี้เป็นไฟล์ที่สรุปเรื่อง เรื่องเอนไซม์นิดหน่อยอ่าแล้วก็มีพูดเรื่องเทมเป้ อันนี้พูดเรื่องเทมเป้ไว้ ตอนช่วงกินเจพูดเรื่องเทมเป้แล้วก็รูปตัวอย่างเมนูเทมเป้อ่า เข้าไปดูข้อมูลได้ จะค่อยๆเอาขึ้นไปครับด้วยความ ที่ว่าเราก็ มีเครื่องมือช่วยในการทำเว็บมากขึ้นให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้ เราก็จะ อันนี้นะประชาสัมพันธ์ไป เท่านี้เนาะ
ค่ะ
ฝาก วันนี้ปิดท้าย ฝาก ด้วยสิ่งนี้ครับ จากครัวบ้านเราสู่โต๊ะอาหารบ้านคุณ อ้อโฮมเมด เอนไซม์สดและขนมปัง วันนี้สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วมีโอกาสพบกันวันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ อ่ะ แล้วมาพบกันเมื่อได้พบกันครับ